ผมเลยหันหลังกลับไปมองกำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจังเพราะผมนึกว่ามีพนักงานคนอื่นเดินตามมาด้วยแต่พอหันหลังกลับไปตัวผมนั้นถึงกับช็อก เพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจับหัวสะพานอยู่เธอคนนั้นจ้องหน้าผม สวัสดีครับกับผมมอส มอสติดเล่า EP นี้ผมนำสองเรื่องสั้นที่เป็นประสบการณ์จากทางบ้านที่ได้เจอเรื่องแปลกๆในที่ทำงาน ในเรื่องแรกนะครับ และก็ตอนเดินทางกลับบ้านเจอเงาปริศนาที่วิ่งตามรถตัวเองในเรื่องที่2นะครับ และทั้งสองเรื่อง ผมนำมาจากเว็บคลังสยองนะครับ และผมจะแทนตัวเองเป็นเจ้าของเรื่องเพื่อง่ายต่อการเล่าและก็การฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หลับตาใช้จินตนาการไปพร้อมกันนะครับ กับเรื่องแรก เรื่องรีสอร์ทหลอน เรื่องมีอยู่ว่า ปกติผมเป็นคนทำงานโรงแรมครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมได้ย้ายออกจากกรุงเทพ แล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆ แต่ขอไม่อนุญาตบอกจังหวัดนะครับ ตำแหน่งที่ผมได้ไปทำงานเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขก ดูแลแขกโดยตรง บางที่ก็เรียกว่า butler บางที่ก็เรียกว่า villa host หรือ resort host แล้วแต่จะเรียกนะครับ ปกติ แขกที่จะมาพักที่นี่จะได้ villa host ทุกหลัง แขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนด host ขึ้นมาแล้วว่าใครจะต้องเป็นคนดูแล ซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักส่วนตัว ที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆนะครับ วันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกัน เขาจะได้ไวน์ฟรี และผมต้องเตรียมไว้ให้แขกก่อนที่แขกจะมาถึง รีสอร์ทเป็นแนวออกป่าหน่อยๆต้นไม้เยอะนะครับ ตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วย ผมรู้แล้วว่าแขกจะมาเช็คอินหลังจากเราเลิกงาน ซึ่งปกติผมจะเลิก 4 ทุ่ม ผมเลยตั้งใจว่าจะเอาไวน์มาเตรียมไว้ก่อนในตัววิลล่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะเลิกงาน ตอนนั้นราว 3 ทุ่ม ผมก็ตั้งใจจะเอาไวน์ไปเตรียมไว้ให้แขก ตัวผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรือกลัวอะไรเลย โซนวิลล่าของแขกนั้นที่จะพัก จะแบ่งออกเป็น2โซน โซนที่ติดกับป่ากับโซนที่อยู่ช่วงกลางของรีสอร์ท2โซนนี้ถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆและข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวน ผมตัดสินใจไม่ขับรถ buggy ไปอีกโซนที่ติดกับป่าตรงวิลล่าฝั่งนู้น เพราะทางมันค่อนข้างที่จะมืดและก็เล็ก อีกอย่างตอนนั้นผมขับยังไม่คล่องตัวด้วย ไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วย เลยขับไปจอดตรงสะพานแขวนแล้วเดินข้ามไป ตอนนั้นมือข้างหนึ่งของผม กดมือถือเล่น ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งก็โอบถังไวน์ไว้ ผมเลยต้องเดินช้าๆ เพราะกลัวว่า ถังไวน์มันจะตกแตก แต่พอเดินขึ้นไปบนสะพาน จู่ๆก็มีความรู้สึกว่า สะพานนั้นมันแกว่งแรงมากๆ ทั้งๆที่ผมก็เดินช้า ความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่าผีหรือกลัวอะไรเลย ผมเลยหันหลังกลับไปมอง กำลังจะแซวว่า ทำไมเดินแรงจัง เพราะผมนึกว่า มีพนักงานคนอื่นเดินตามมาด้วย แต่พอหันหลังกลับไป ตัวผมนั้นถึงกับช็อก เพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนจับหัวสะพานอยู่ เธอคนนั้นจ้องหน้าผม ตัวผมนั้นก็ต้องรีบหันกลับมา ตอนนั้นตกใจมากครับ คิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง เลยรีบซอยเท้าตรงไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไว ลองนึกภาพตามนะครับ สะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดิน เวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได 5-6 ขั้น จังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดอยู่นั้น ระดับสายตาของผมก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันได วินาทีนั้นเอง ผมเห็นเป็นเงาดำๆ เหมือนร่างนั้นกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ ความรู้สึกตอนนี้คือใจตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วครับ ผมเลยเดินไปที่วิลล่า พอเข้าไปในวิลล่า กลับกลายเป็นว่ามืดแล้วก็เงียบหนักกว่าเดิมอีก ด้วยความกลัวของผมนั้น ผมก็ไม่กล้าเดินกลับ ผมก็เลยโทรหาเพื่อนที่อยู่หน้าฟอนต์ให้มารับ พอเพื่อนมาถึง นางใช้วิธีการกดกิ่ง แต่ไม่ได้เรียกชื่อผม กดแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างๆประตู ซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวจะมองไม่เห็น ตอนนั้นน้ำตาผมเอ่อแล้ว นึกว่าโดนผีหลอกจริงๆ ได้แต่อุทานมาว่า อีเชี่ย สรุป นางก็เรียกชื่อ แล้วก็บอกว่า นี่ฉันเองเธอ ผมฟังก็ใจชื้นขึ้นที่เพื่อนนั้นมารับแล้ว ผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มของแผนก บอกว่า ขอไม่มานอนวิลล่านี้อีกแล้วนะครับ มันน่ากลัวมาก แต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม หลายๆคนก็บอกว่าพี่ก็เคยเจอ แบบนู้นบ้าง แบบนี้บ้าง ตรงนั้นมีผีนะ แต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งก็ได้ เพราะเห็นว่า ผมกำลังตกใจกลัวอยู่ พออีกหลายๆวันถัดมา ปกติแล้วที่นี่ เราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกจะเช็คเอาท์ ปกติแล้วพนักงานประจำสปาจะกลับ3 ทุ่ม แล้วแขกของผมจะกลับตอน3 ทุ่มกว่า ฝั่งสปาเลยบอกว่างั้นหลังจากแขกออกไปแล้ว ให้ผมมาเช็คดูของดูความเรียบร้อยและมาปิดไฟด้วย ผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว พอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบๆ 4 ทุ่มรปภ.ก็เดินมาเช็คไฟยังเปิดอยู่ ซึ่งปกติ 3 ทุ่มต้องปิดแล้ว ผมก็บอกรปภ.ว่าแขกมาใช้งานนอกเวลาครับ พอผมกลับบ้านตอน 4 ทุ่ม ผมเลยแวะคุยกับรปภ.ตรงทางออกของรีสอร์ทถามเขาว่า ปกติ พี่เดินตรวจทุกที่เลยหรือเปล่าครับ แล้วดึกๆดื่นๆเนี่ยไม่กลัวผีเหรอพี่ เขาก็ตอบมาว่า กลัวสิน้อง แต่มันต้องทำยิ่งตรงหัวโค้งของวิลล่านั้น แถวนั้นเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วก็โดนฆ่าข่มขืน เคยมีคนเจออยู่บ่อยๆนะ ได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพัก และเมื่อกลับมาถึงห้อง ผมก็เอาคำบอกเล่าของรปภ.กลับมาคิด ตรงนั้นมันที่ที่เราเจอเงาวันนั้นนี่ แล้ววันถัดมาก่อนเข้างานคือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรม แต่วันนั้นผมรู้ว่าเมนูที่เขาทำนั้นเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบผมเลยไปกินร้านอาหารตามสั่งข้างนอกแถวแถวรีสอร์ท ผมเลยแอบถามป้าร้านข้าวว่า แถวนี้เคยมีข่าวฆ่าข่มขืนหรืออะไรแบบนี้ไหมครับ อ๋อมีแต่มันหลายปีแล้วล่ะ น่าสงสารเขานะ เขาเป็นเด็กขยัน หน้าตาดี เขาโดนทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ฆ่าตอนที่เขาไปกรีดยาง คนร้ายนั้นเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ย ตอนคนมาเจอสภาพศพตอนนั้น คือเหมือนศพนอนกอดเข่าอยู่ในกระสอบ ได้ยินแบบนั้นผมนั้นก็แทบช็อก สรุปแล้วคือผมคิดว่า คืนนั้นผมโดนจริงๆหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าขับบักกี้หรือเดินคนเดียวตอนกลางคืนที่รีสอร์ทแห่งนี้อีกเลยครับ พอผมขับรถจะเข้าโค้งหางตาซ้ายของผมก็สังเกตเห็นอะไรแวบๆตรงข้างรถฝั่งซ้ายผมก็เลยตัดสินใจหันไปดูขณะที่มือสองข้างบังคับพวงมาลัยเข้าโค้งขวาแล้วสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมนั้นตกใจสุดขีดผมเห็นร่างขนาดใหญ่สีดำความสูงประมาณ 180-190 เซนติเมตร และเรื่องที่สองเรื่อง เงาปริศนาวิ่งตาม เป็นเหตุการณ์ช่วงเดินทางกลับบ้านครับ เจอมากับตัวเอง ปกติแล้ว ผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอาจเป็นเพราะผมเข้าวัดทำบุญอยู่บ่อยครั้ง แต่ผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี ถ้าถามว่าเคยเจอไหม ตอบได้เลยครับว่าเคยเจอ ตอนเรียนอยู่ปี 2ครับตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงเทศกาลปีใหม่ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันที่ 27 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2559 ผมนั้นเดินทางออกจากกรุงเทพประมาณบ่าย 2 โมง เดินทางคนเดียว ด้วยระยะทางกว่า 500 กิโลเมตร ใช้เวลาขับรถประมาณ 8 ชั่วโมง ถึงบ้านก็ประมาณ 4 ทุ่ม แต่เหตุการณ์นั้นมันมาเกิดก่อนถึงหมู่บ้านที่ผมอยู่ครับ เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบ 4 ทุ่ม ผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของผมเพียง 4 กิโลเมตร เมื่อมาถึงโค้งโค้งหนึ่ง ซึ่งเป็นโค้งทางออกของหมู่บ้าน ลักษณะคือโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย ตัวไฟข้างทางนั้นก็ไม่มี ซ้ายมือจะเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่มาก ถัดไปจะเป็นสระน้ำใหญ่ของหมู่บ้าน นึกภาพดูนะครับ สองข้างไม่มีไฟ มืดไปหมด มีรถผมเพียงคันเดียว บ้านคนแถวนั้นก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว พอผมขับรถจะเข้าโค้ง หางตาซ้ายของผมก็สังเกตเห็นอะไรแวบๆ ตรงข้างรถฝั่งซ้าย ผมก็เลยตัดสินใจหันไปดู ขณะที่มือสองข้าง บังคับพวงมาลัยเข้าโค้งขวา แล้วสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมนั้นตกใจสุดขีด ผมเห็นร่างขนาดใหญ่สีดำ ความสูงประมาณ 180-190 เซนติเมตร พอร่างนั้นเกือบสูงเท่าหลังคารถผมเลย มันวิ่งอยู่ข้างรถ วิ่งแข่งกับรถ ไม่ได้วิ่งตามนะครับ ตัวมันวิ่งอยู่ข้างๆรถผมเลย ผมนั้นตะโกนร้องเฮ้ย ออกมาอย่างสุดเสียง ตัวผมชาไปหมด ขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ยังดีที่มีสติคุมรถไม่ให้เลยโค้ง ตอนนั้นเข้าใจความรู้สึกของคนเห็นผีเลยครับ ไม่มีหรอกครับ ที่จะมีสติท่องพุทโธ สตินั้นหลุดไปหมดแล้ว แต่พอผมขับเข้าโค้งนั้นมาได้ ร่างนั้นก็หายไป พอได้สติกลับคืน ก่อนจะเข้าโค้งอีกโค้ง ผมมองดูเข็มไมล์ปรากฏว่ามันอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมก็เลยรีบลดคันเร่งในทันที ตอนนั้นตัวชาหน้าชาไปหมด พอมาถึงบ้าน ผมพยายามทำตัวปกติ พ่อก็หาข้าวมาให้กิน ระหว่างนั่งกินข้าว ผมก็ถามพ่อว่า ที่โค้งหมู่บ้านนั้น มีคนตายหรือเปล่าพ่อ หรือคนที่อยู่บ้านหลังนั้นก่อนถึงโค้งเขาตายหรือเปล่า ตัวพ่อนั้นก็ตอบ พ่อก็ไม่รู้นะ แกน่าจะยังอยู่นะ ทำไมหรือ ผมก็ได้แต่นิ่งเงียบไป หลังจากกินข้าวเสร็จ อาบน้ำ ผมก็เลยเดินขึ้นบ้านนอน พอรุ่งเช้า ผมเลยลองมาถามแม่ดู แม่อาจจะรู้ แม่ก็บอกว่า โค้งนั้นคนเจอกันบ่อย บางก็เป็นตัวดำๆ ออกมาให้คนเห็น ออกมาไล่คนขับมอเตอร์ไซค์จนล้ม บางก็ออกมาเป็นแสงแวบๆ คนในหมู่บ้านเรา เวลาผ่านทางนั้นก็จะเจอกันประจำ จนพากันกลัวไปหมด ช่วงหลัง2 ทุ่มไปแล้ว ไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านหรอก แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่า ตกลงมันคือตัวอะไรกันแน่ บางก็ว่าเป็นกระสือ บางก็ว่าเป็นของที่ไม่ดีที่คนเอาไปปล่อยทิ้งลงสระ ซึ่งของไม่ดีในที่นี้หมายถึงพวกของขลังนะครับ คุณไสยต่างๆที่คนไม่รักษาไม่ปฏิบัติแล้วก็เอาไปโยนทิ้งครับ ทุกวันนี้มันก็ยังค้างคาใจของผมอยู่ว่า สิ่งที่ผมเจอในเมื่อคืนนั้นมันคืออะไร ตัวผมนั้นมีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง ไม่ได้กลัวจนคิดไปเอง เพราะผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี แต่ถ้าเจอก็ตกใจหลอนกันไปเลย ล่าสุดประมาณกลางเดือนมกราคม แม่ผมก็โทรมาเล่าให้ฟังว่า มีคนในหมู่บ้านนั้นเจออีก เป็นลุงคนหนึ่ง ที่แกนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์กลับจากนา ตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ แกเห็นร่างใหญ่สีดำทะมึนอยู่ข้างทาง ลุงก็เลยรีบขับไปตามคนในหมู่บ้านให้มาดู พอกลับมาดูอีกทีปรากฏว่ามันก็หายไปแล้ว สรุปก็คือใครผ่านทางนั้นก็โดนกันหมดนะครับ ถ้าเป็นผีก็ถือว่าเฮี้ยนมาก แต่ว่าไม่ใช่คนหรือสัตว์อย่างแน่นอนครับ ขอยืนยันว่าเรื่องที่ผมนั้นเจอมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ จบกันแล้วนะครับกับทั้งสองเรื่องนี้ ที่เป็นประสบการณ์ของผู้เล่าทางบ้าน หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เช่นเคยครับ ผมทิ้งลิงก์ต้นทางไว้ด้านล่างคลิปนะครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอให้พระเจ้าอวยพร นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันหลอนเรื่องหน้าครับ กับผมมอส มอสติดเล่า สวัสดีครับ